ไม้เ่น้ำปูค่ะเลยซื้อมานะคะมีใบขิงซื้อใบขิงมาด้วยเรียบร้อยค่ะไปตลาดนัดมานะคะนาะแล้วก็น้องนางก็ทักทายถนนสายนี้สวัสดีจ้าน้องจีราพ่อนะคะไปออกจากบ้านน้องเกียงไก่นะคะแล้วก็ไปแวะหาพี่น,นันอ่ะพี่พี่พี่รองราตรีก็ไม่เห็นเปิดนะคะเห็นก็เข้าเขาบอกว่า น้องบักหนก็มาไหว้คับพี่อ้อยวัดสวัสดีทักทายสัมฤทธก็ยังมาแวะทักทายพูดคุยขอบคุณค่ะน้คุณสมพงศ์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นเนาะสัมฤทธทั้ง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 ทุกดดีค่ะน้องน้านะคะผมคุณพพี่ออกมาโดยไรโซดผมจะทําคลิปเดียวช่องใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อ๋อใช่ค่ะนะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ทุกคนค่ะเนาะบางท่เลยไม่เห็นกันนะคะเนาะส่วนใหญ่จะไปเห็นในไร์บ้านเพื่อนๆนะคะ นะปิดบ้าน,นกี่โมงก็บอกได้นะคะเนาะแล้วก็น้องนางก็ทักไายยายนาะงสวัสดีค่ะยายนางนะคะคนนั้นทักทายน้องไปแล้วคะนะ่ะเนาะของปุวิพัฒน์ชื่อเรียกชื่อเล่นชื่อเบียรดก็ได้นะคะผมมันง่ายๆอ๋อค่ะนะเนาะห๋ยวน้องเบียร์นะคะนะ้องนมันจะคล้ายๆกันอาจจะแบบเพี้ยนๆกันนิดนึงนะคะเนาะอาจจะต่างกันนิดหน่อยนะคะให้ฉลองบอกรับสายลูกค้าก่อนขอบคุณค่ะนะคะไม่เป็นไรคะนะ่ะเนาะรับสายได้คะ่ะธรรมธุระทิพวรรณวัณรัตน์นะคะเนาะที่จะบอกข่าวดีว่า ประทิบค่ะสําเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นคีเตอร์นะคะรอการอนุมัติอยู่นะคะน้ำหมดแรงเลยวันนี้นะคะไม่เป็นไรค่ะน้ำคุณภูนพ,พิพัฒน์กำลังรับชมค่ะคุณสมพงษ์นักธรรมก็กําลังรับชมค่ะน้ำไม่ได้เจอคุณสมพงษ์นานแล้วนะคะคล้ายๆว่าจะมีข้อความค่ะมีกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะว่าพี่หวานเปิดบ้านนะคะประมาณนั้นนะคะ พี่หวานบอกส่งกำลังใจให้ค่ะนะคะน้องอ้อยนะคะป้ิพขอตัวนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยายนานก็ขอตัวนะคะเดี๋ยวสักพักอ้อยก็จะลงแล้วคะแล้วก็ทักทายเพื่อนๆก่อนสักพักนะคะน้องชลินก็บ้านอะเพื่อนเยอะค่ะอบอุ่นมากๆนะคะแค่ครึ่งชั่วโมงก็ สิบกอดวงตาแล้วเนาะสิบกอาดวงตาแล้วก็สําเร็จเรียบร้อยนะคะเนาะวันนี้ก็ได้รับการตั้งค่ารอการอนุมัติอยู่นะคะเนาะขอบคุณวันเพ็ญภูราชกํกลังรับชมสวัสดีค่ะสวัสดีทักทายทราบค่ะน้องนันเปิดบ้านใหม่โมงครึ่งเนาะเปิดบ้านยืนยันตัวตนนะคะเนาะบ่ายโมงครึ่งนะคะเนาะขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากค่ะเนาะแวทักทายพูดคุยสำเร็จก็ยังแวะทักทายพูดคุยขอบคุณค่ะนะคุณสมพงศ์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นเนาะ สำเร็จทั้ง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 ทุกด้านแล้วก็ส่งหัวใจสีดวงให้นะคะคุณสบการ์คณะไทยยนางคะ่ะสวัสดีค่ะคุณยายนางคะ่ะสวัสดีทรรทายคุณยายนางด้วยนะคะทักไทยส่งกำลังใจซึ่งกันและการขอบคุณมากะะด,ด้วยนะคะเนาะอะไรอ่ะเดี๋ยวป๊้นึงค่ะลูก แล้วก็พี่โอ aires, <bon> ๋ก็ทักทายน้องชลินเช่นกันสวัสดีคะ่ะคุณชาลินนะคะสวัสดีทักทายน้องชลินด้วยนะคะทักทายส่ขขงกำลังใจข้าแล้วก็สง่งหัวใจสีดวงให้นะคะคุณส่การทักทายยายนางคะ่ะสวัสดีคะ่ะคุณยายนางนะคะ่ะสวัสดีทักทายคุณยายนางด้วยนะคะทักทายส่งกำลังใจซึ่งกันและกันขอบคุณมาก <Joh an> ทักทายคุเลยนะคะ ของอ้อยเฟนดี้เพียงแค่นี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณมากๆค่ะขอเวลาปิดบ้านนะคะขอบคุณมากๆากโปรไฟล์ประทิบเข้ามาแล้วนะคะเห็นโปรไฟล์ประทิบเข้ามาแล้วเนะาะก็ทักทายพูดคุยกับอ้อยก่อนได้นะคะส่งกำลังใจให้ซึ่งกันและก,กันนะคะอเ,คเอาไปไหนดู คุณสการก็ทักทายน้องนาะสวัสดีค่ะคุณนาะเอาเนี่ไปเดียน,น,นะคะเนาะรถไปสีใบเท้านะคะบอกบอกปริทิพนะคะว่ารถไปสีใบเท้านะคะนะคุณนอะงคุณพิพัฒน์บอกตอนนี้ผมขับเป็นแอดมินไลฟ์อ๋อเปิดบ้านเจ็ดโมงนะคะเนาะ <laughs> ก็ใครว่างแวะทักทายวันนี้วันไหนที่พี่อ้อย ตื่นเช้านะคะจะแบบทักทายวันไหนตื่นซ้ายก็ไม่ได้ไปทักทายก็ขอโทษขอไปดูวังดีกว่าไปอ่าดีกว่าไปทําอย่างอื่นนะคะใช่ค่ะน้องเบิร์พัดชัยค่ะเนาะน้องนางบอกว่ามาข้ามาข้ากําลังกินข้าวอยู่ค่ะกินข้าวไก่ทอดกระพานนะคะเนาะได้รับการตั้งค่านะคะเนาะได้รับการอนุมัติพระที่ว่าทักทายน้องบักนวดสวัสดีค่ะบักนวดนะคะอุษาพงศ์บอกขอตัวก่อนข้าขอให้ปังๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้องนางนะคะยายนาก็น้องนางก็สวัสดีรับห้องค่ะสวัสดีทักทายค่ะเนาะใครได้ไรทานข้าวยินดีมากนะ น,ะะนงางบอกไม่เป็นไรจ้าน,นะคะคมเช่นกันนะคะน้องภูริพัฒน์ก็ทักทายคุณเรืองเดชะค่ะสวัสดีค่ะพี่เรืองเดชนะคะสวัสดีค่ะพี่เรืองเดชนะคะน้องคุณเรืองเดชก็เป็นฟ้าแฝดของพ,พี่หวานบอกกินดีกับป้าทิพด้วยนะคะนะคะปะ้าทิพก็สําเร็จ,รจรเรียบร้อยนะคะตอนนี้รอการอนุมัติ14วันนะคะเนาะรอการอนุมัติอยู่นะคะห้องน้อยด้วยนะคะไม่แน่ใจว่าเปิดบ้านกี่โมงนะคะอย่างสะสมเวลาหรือว่าเปิดบ้านยืนยันตัวตนหรือเปล่าคะคุณมัรเพนเนาะอืมโรกจีบนะคะแล้วก็รุษันี้ก็ทักทาย น้องนันคะ่ะสวัสดีจ้าพี่นันคนสวยนะคะน้องนันบอกว่าเม้นห่างๆคะ่ะพอดีกําลังแกะพอช่วงนี้แต่ท่านแต่ะคนก็รอกันว่าสิบสี่วันนะคะเนาะ<ม>ก็ยังไงถ้าก่อนที่จะผ่านก็เคลียร์หลังบ้านให้เรียบร้อยนะคะอุสมพงศ์ก็ทักทายคนอีกนะคะอ้อยเฟนลี่นะคะเนาะชื่อเล่นชื่ออ้อยนะคะเนาะก็ฟิตฟิตชื่ออ้อยนะคะเนาะอ้อยเฟนลี่นะคะนค <laughs> เนาะ,ะคี่ไม่เป็นไรค่ะนะคะไม่เป็นไรชื่ออ้อยคะ่ะ ถ้าเห็น AO y ไก็คืออ้อยนะคะอ้อยนะคะเนาะคุณนี้คมก็มาสวัสดีครับสกว่าๆนะคะเขาถึงเปิดเนาะแต่ท่านแต่ละคนจะไม่ความคิดจะไม่เหมือนกันแล้วแต่ค่ะเนาะก็เหมือนพี่อ้อยค่ะพี่อ้อยก็มาไหนพอเมื่อกี้ไปทักทายมาแป๊บหนึ่งค่ะเนาะขอบคุณมากค่ะทีวมีมาทักทายคุณมันเพ้นไม่ทราบว่าสําเร็จหรือยังเอนเปิดบ้านช่วงกี่โมงนะคะเนาะก็ฝากฝากโน้ตฝากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณไอ้ฉลองด้วยนะคะที่มอบดวงดาวให้ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากไอ้ฉลองก็มอบดวงดาว ให้อ่อยขอบคุณมากเลยนะคะน้องพี่พ่อสื่อไอสูงการนะคะเนาะแล้วก็พี่หวานก็บายบายค่ะบายบายเช่นกันนะคะเนาะพี่คุณวนันเพลก็ทักทายพี่หวานปานีสวัสดีค่ะ เรียกสันส้นๆว่าอ้อยก็ได้นะคะน้องอ้อยพวงนี้ถ้าจะหยุดสักวันไม่ได้ไม่ดีใช่ไหม <c oughs> ไม่ดีค่ะน้องก็เปิดแค่วันละชั่วโมงขอบคุณมากค่ะครูขอบคุณท่าน AI ด้วยนะคะนาะที่ไอปทิบมาพูดคุยกับอ้อยขอบคุณมากๆค่ะนะคะน้องทุกคนนะคะพีเตอร์ทุกท่านนะคะน้องนางก็มาส่งกําลังใจให้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะไอฉลองก็ทักทายน้องนางเช่นกันสวัสดีนะคะนาะ แล้วก็คุณสงการสวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีทักทายคุณสงการไม่แน่ใจว่าเจอห้องไหนนะคะน้องมีส่งนั่นเนาะแต่ถ่ายทอดสดเฉยๆนะคะนาะใครว่างก็แวะส่งกำลังใจได้นะคะเวลาน้องถ่ายทอดสดนะคะนาะเรื่องเรื่องกีฬาฟุตบอลน้อยสุดทักทายคุณนิคมค่ะคุณสมพงศ์บอกว่าแวะทักทายคับไม่เจอกันนานเลยใช่ค่ะไม่ได้เจอกันนานเลยะคะ่นะเนาะก็วันนี้ท่านนียแวะทักทายคุยกับอ้อยได้นะคะเนาะ ่ยำข่ามย,ำ,ยำแรงแล้วใครได้อะไรทานข้าวมั่งนะคะเนาะที่บ้านอ้อยก็ได้ส้มตำขอเดินทางปลอดภัยขอให้มีคลิปแตกแสนแตกล้านนะคะมียอดเหรียญเข้ารัวๆเช่นกันนะคะนาะปักหนวดกระทักทายปฏิปวันสวัสดีค่ะนะคะป,ปทิกระทักทายค่ะคุณพืชพัดบอกผมครีเอเตอร์แนวท่องเที่ยวและกีฬาครับผมใช่ค่ะน้ปกติก็จะเห็นเป็นถ่ายทอดสดเกี่ยวกับไม่ได้ทําเองค่ะเนาะไม่ไทําเองค่ะส่วนใหญ่วันศุกร์นะคะจะไปซื้อตลาดแต่เมื่อกลางวันก็มีมีอะไรนะซุกี้อยู่ค่ะอยู่ในหม้อ อถ้าหิวแนแล้วนะคะนาะแล้วก็พี่หวานบอกขอให้เหรียญปังๆนะคะนะคะวางผลลัพธ์ของผมดำเนินการเน็ตการเน็ตหมดอาชีพผมก็ทำคลิปเร็ว เรื่องราวหมู่บ้านต่างๆและธรรมชาติโอเคค่ะเยี่ยมเลยค่ะเนาะน้องนาก,กระทักทยคลายกีฬานะคะส่วนใหญ่จะเข้าไปเจอนะคะเนาะเพราะว่าจะขึ้นหน้าฝีนะคะกับสกอรี่นะคะเนาะพี่หวานาก็ทากทยคุณนิคมเช่นกันสวัสดีค่ะนะคะคุณนิคมกระทักทยพี่หวานปัดไม่ได้ขาดอ้กล้องปัดกล้องไปเปียนหนึ่งดูไปโดนกล้องค่ะเนาะต้องขอโทษขอขอภัยด้วยนะคะเนาะขอบคุณท่าน AI ด้วยขอบคุณครับเอามาเปรียบเทียบกับกนเกณฑ์คลายกับ ครีเอเตอร์เหมือนกันใช่ค่ะนะปังกดเกมก็ก็ ไม่ได้ทําเองค่ะเนอะไม่ทำเองค่ะส่วนใหญ่วันศุกร์นะคะจะไปซื้อตลาดแต่เมื่อกลางวันก็มีมีอะไรนะซุกี้อยู่ค่ะอยู่ในหม้อถ้าหิวทักทายคุณพุนพิพัฒน์สวัสดีค่ะนะคะพี่หวานกมาสวัสดีค่ะสวัสดีทักทายพี่หวานค่ะแล้วพี่หวานก็พึ่งพึ่งพึ่งเอ่อลงเวทีกําลังคูณจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณยายนางด้วยนะคะขอบคุณมากมากค่ะเนาะขอบคุณเอไอด้วยนะคะเนาะที่ส่งเพื่อนๆแวะมาทักทายส่งกำลังใจให้อ้อยขอบคุณมากมากแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะเนาะอ่ามี ครอบครอยู่ที่เชียงใหม่อำเภอแม่ริมคะ่นะน้ำประเปิดผิดจาก,การอู่ซ่อมรถที่เชียงใหม่คะ่นะนะเนาะแนวปืนที่แนวปืนที่แนปนที่ยนเอาไหนอันนี้ไหมอืมอนะ้ำอพัฒน์บอกว่าสวัสดีครับพี่อ้อยน่าจะเป็นน้องหรือว่าพี่ก็ไม่แน่ใจนะคะน้อยก็อายุสนะี่สิบหกเนาะ ไม่แน่ใจว่าอาเป็นพี่หรือเป็นน้องนะคะคุณวิคมก็แง่หลอค่ะนะคะวันนี้ได้มาเจอกันแล้วนะคะนะคะ้ำนองคุณพัฒน์บอกตอนเป็นเป็นรายการแรกของผมเลยคือรายการพายมิเตอร์อายุ12ขึ้นไป <c oughs> ดีกว่าไปอ่าดีกว่าไปทําอย่างอื่นนะคะ <c oughs> ใช่ค่ะนองอพุธพัชใช่ค่ะเนาะนางบอกว่ามาค่ะมาค่ะกําลังกินข้าวอยู่ค่ะกินข้าวไก่ทอดหนักไม่เป็นไรคะ่พระพอคิดอยู่ว่าจะเปิดหรือไม่เปิดดีเน็ตไม่ค่อยดีค่ะวันนี้พี่อ้อยไปบ้านใครก็เน็ตไม่ค่อยดีเนาะไปบ้านนาโพสไปบ้านพี่ก็จะขึ้นเป็นรอบเป็นรอบ คุณก็ไม่ได้ขึ้นนะคะเนาะต้องขอโทษอภัยด้วยที่ไม่ได้แวะไปส่งกาลังใจนะคะนะเานาะอ๋อเนาะคุณพั์ก็บ,บอกพี่เรื่องดีปว่มมาส่งกาลังใจครับผม้มสวัสดีทักทายพ่อใหญ่สรงการค่ะสวัสดีทักทายค่ะนะขอบคุณมากค่ะที่แวะมาทักทายกันนะคะพี่หวันบอกขอตัวไปต่อนะคะขอบคุณค่ะคุณพี่หวันไปเลยแล้วค่ะไม่ทันแล้วปฏิปก็ทักทายยายนางสวัสดีค่ะยายนางน,นะคะยายนางก็ทักทายคุณนิคมสวัสดีค่ะคุณน,นิคมนะคะ พี่ก็ทักาทายน้องนางสวัสดีลานะคะส่วนใหญ่ะจะเข้าไปเจอนะคะเนาะเพราะว่าจะขึ้นหน้าฝีนะคะกับกอรี่นะคะเนาะพี่หวานก็ทักทายคุณนิคมเช่นกันสวัสดีค่ะนะคะคุณนิคมก็ทักทาย